ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือว่าทปอ.มีมติเห็นชอบให้ปรับการสอบ TCAS ปี 66 นะครับโดยให้แยกสอบเป็น 2 ช่วงเพื่อความยืดหยุ่นและเพื่อประโยชน์ของนักเรียนครับ การดำเนินการของ TCAS ปี 2566 ได้ปรับ 3 ประเด็นหลักนะครับได้แก่ 1 ระบบการจัดสอบ TGAT และ TPAT เพื่อลดความซ้ำซ้อนของรายวิชาสอบ 2 กำหนดให้แยกการสอบออกเป็น 2 ช่วงเวลาครับก็คือสอบ TGAT และ TPAT สอบเดือนธันวาคมส่วน A-Level ให้สอบเดือนมีนาคม และข้อที่ 3 ก็คือระบบการคัดเลือก TCAS 66 จะปรับเพิ่มให้มีการสละสิทธิ์รอบ 3 เพื่อให้ยืดหยุ่นมากขึ้น ส่วนรูปแบบการสอบจะมีทั้งแบบคอมพิวเตอร์และแบบกระดาษนะครับยกเว้น TPAT 1 ซึ่งเป็นกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยจะสอบด้วยกระดาษทั้งหมด ส่วน TGAT TPAT 2-5 จะสอบทั้งคอมและกระดาษอย่างที่บอกครับ สำหรับ TCAS 66 ยังคงรอบการสมัคร 4 รอบและมีรูปแบบการสมัคร 4 รูปแบบรอบที่ 1 แฟ้มสะสมผลงานรอบที่ 2 โควต้ารอบที่ 3 Admission และรอบที่ 4 รับตรงอิสระหรือว่า Direct Admission ครับ